สสคุณก็ไปกว้านซื้อเขาสวก็ฮั้วกันมานะครับศาลเองคุณไม่เคารพศาลเนี่ยมันจะต่างอะไรกับทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาเนี่ยมันคือการล้มล้างการปกครอง
เออ เออ อืม ใช่แล้ว
ถูกไหมครับ
ใช่เลยว่าวันนี้ทนายอั๋นเชื่อไหมว่าผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้รัฐบาลใช้อำนาจมิชอบกับเขากระโดงและสวเนี่ยผู้นำฝ่ายค้านน่ะ เออ
ไม่ใช่ใช้ไปแล้วเหรอ
เออ
อย่างที่บอกไงวันนับตั้งแต่วันที่รู้ว่าพรรคประชาชนจะโหวตให้อนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี
เออ
ก็มีการออกมาพูดไกลๆหลายครั้งต่อหลายครั้งจนกระทั่งวันที่มันสำเร็จผลที่สุดก็ประกาศเป็นทางการต่อสาธารณชนก็คือในวันที่19กันยาที่ผ่านมาบอกไม่ยกเลิกเพิกถอนโฉนดที่ดินเขากระโดง
เออ
เนี่ยมันยังไงถูกไหมถูกต้องไหม
ทั้งคณะกรรมการทั้งหมดเลยถ่ายออก
ทั้งหมดเลย
ปลัดมหาไทยก็มา
ผมถามพรรคประชาชน
เออ
ผมถามว่า ข้อเท็จจริงเรื่องนี้คุณจะตอบผมอย่างไร
เออ
หนึ่ง หรือสองหนึ่งก็คือว่าตอบตามที่คุณธนาธรออกมาพูดไง
เออ
หรือว่าคุณจะมีคำอธิบายที่มีเหตุผลมากกว่านั้นจะแก้ไขไอ้สิ่งที่คุณธนาธรพูดหรือจะเอาตามคุณธนาธร คุณธนาธรพูดว่าอย่างไรคุณธนาธรพูดบอกว่า ที่ดินเขากระโดงเนี่ยนะครับ การรถไฟไม่ไปฟ้องคดีเอง
อ่า
กับสองแกบอกว่าเฮ้ยการรถไฟไม่มีหลักฐาน
อืม
ทำนองไม่มีหลักฐานหรอกถ้ามีหลักฐานไปฟ้องแล้วคุณพูดผิด
อ่า